โออิรันนะคะ ประวัติของโออิรันยูโจจะเป็นลำดับที่สูงสุดนะคะแล้วก็เป็นคำเรียกของ คำว่าโออิรันเป็นคำเรียกสมัยก่อนคือชื่อเรียกของโสเภณีชั้นสูงซึ่งที่มีจากโออิรันโนโทโคโรเนซังโออิรันเป็นชื่อที่ขายร่างกายค่ะและมีความสามารถด้านต่างๆ
ออกตอนไหนกูออกตอนนั้น
เป็นโสเภณีชั้นสูงสุดนะคะเรียกว่าผู้หญิงแห่งความสุขค่ะเก่งและมีความสามารถมากๆโออิรันต้องได้รับการศึกษาตลอดนะคะและซึ่งเพราะต้องมีทักษะในการยั่วผู้ชายค่ะ โสเภณีชั้นสูงค่ะถูกฝึกมาอย่างดีผู้ที่จะขึ้นเป็นโออิรันจะต้องถูกฝึกฝนให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถตั้งแต่เด็กรอบด้านตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ และก็มีเด็กที่คอยรับใช้2คนค่ะทำหน้าที่ต่างๆเช่นช่วยดูแลลูกค้าทำอาหารหรือดูแลเสื้อผ้าให้กับโอริรัน ในส่วนของการใส่เสื้อผ้านะคะจะใส่เสื้อผ้าราคาแพงปีกทองคำ เพื่อสะท้อนถึงสังคมที่โดดเด่นของตัวเองนะคะเพราะโออิรันจะเป็นคนที่แต่งตัวไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาจะชอบทำทรงผมมโหฬารค่ะ เพื่อที่ความดึงดูดผู้ชายเพื่อให้ตัวเองดูเด่น และเป็นอาชีพที่เลือกรับลูกค้านะคะไม่ใช่ว่าผู้ชายจะเลือกซื้อเธอได้ตามใจชอบ บริเวณที่ตั้งค้าประเวณี เป็นย่านยูคาคุค่ะเป็นเขตที่มีการจัดตั้งสถานที่เพื่อการค้าประเวณีและความบันเทิงโดยเฉพาะในเมืองใหญ่เช่นเอโดะหรือโตเกียวในปัจจุบันค่ะ การได้รับอนุญาตจากรัฐบาลนะคะ การค้าประเวณีในญี่ปุ่นถูกควบคุมโดยรัฐอย่างเคร่งครัดและจำกัดให้อยู่ในเขตที่ได้รับการอนุญาตเท่านั้น เป็นพื้นที่ค้าประเวณีค่ะอันนี้ในภาพต่างๆจะเป็นยูคาวะนะคะหรือโอคาคุในสมัยเอโดะ ย่านที่โด่งดังที่สุดนะคะก็คือ ย่านยากินิคุค่ะเป็นย่านที่โด่งดังที่สุดในแต่ละเมือง กลุ่มผู้ใช้บริการนะคะจะมีตั้งแต่ ลูกค้าชนชั้นสูงขุนนางพ่อค้าใหญ่หรือแม้แต่ซามูไรแล้วก็ลูกค้าที่มีฐานะดีที่สามารถจ่ายเงินในจำนวนมากได้ค่ะ
ไปก้อนโตเกิน
แล้วก็จะมีในส่วนของทหารนะคะเพื่อให้ลูกค้าที่มีศักดิ์ศรีและจะมีพัฒนาการรอบข้างในแง่ของฐานะและความมีอำนาจของคนที่เข้ามาเป็นลูกค้าค่ะซึ่งโออิรันจะ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าได้มีความสัมพันธ์อันดีกับทหารนะคะจะได้ยศสูงด้วยค่ะ
ก็ไปที่กี่โมง
ยุคสมัยนะคะมีมา200ปีแล้วโออิรันโด่งดังในช่วงยุคเอโดะเป็นเรื่องที่สามารถสืบทอดได้หลายชั่วคนค่ะการดึงดูดผู้มีคนมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะคะ ยุคทองของโออิรันนะคะยุคเอโดะประมาณศตวรรษที่17 1700ถึง1900ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่มีการพัฒนาเฟื่องฟูของการค้าประเวณีในเมืองใหญ่ๆมาก ชนชั้นมีไทยูนะคะไทยูจะเป็นที่สูงสุดนะคะโออิรันที่มีชื่อเสียงและสถานะสูงสุดของวงการโฮคุเซ็นค่ะ รองลงมาจะเป็นโคชินะคะ แล้วก็จะเป็นโยบิดาชิค่ะ มีหน้าที่รับแขกและเรียกลูกค้าเข้ามาในร้าน แล้วก็ซันฉาเป็นผู้ชงชาค่ะ การคัดเลือกนะคะต้องอ่านออกเขียนได้ ในช่วงที่พวกเธอทำงานเป็นเด็กฝึกหัดคอยดูแลโออิรันและเรียนรู้พิธีของสำนักต่างๆค่ะ ต้องมีความสามารถตั้งแต่เด็กนะคะถึงจะถูกรับเลือก ซึ่งเด็กหญิงมักจะถูกขายและมอบให้แก่สำนักตั้งแต่7-10 ขวบค่ะ สวยและสง่ามาก โออิรันต้องมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสวยสง่าและดึงดูดสายตาค่ะ หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีตัวเอง สิทธิ์เลือกแขกของตนเอง กระบวนการเดินเทศกาลบุนซุยโออิรันโดจูนะคะ ก็จะมีในทุกวันที่ 3 ของเดือนเมษาทุกๆปี เกี่ยวกับเทศกาลก็เทศกาลจะมีการจำลองขบวนโออิรันในหลายเมืองของญี่ปุ่นนะคะ โออิรันที่สวยที่สุดนะคะคือทาจิบานะไดยูมีผู้ติดตามมากถึง 70 คนเลย การมีผู้ติดตามมากเป็นสัญลักษณ์ของความสูงศักดิ์ค่ะ สรุปแบบสอบถามของโออิรันนะคะ จากผู้คนในอินสตาแกรมของนายกิตติเจริญผลจำนวน 102 คนค่ะ คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับโออิรันมาก่อนหรือไม่ ส่วนใหญ่ตอบว่าเคยค่ะ ความคิดเห็นของโออิรันมีบทบาทอย่างไรในสังคมญี่ปุ่นในยุคเอโดะ ส่วนใหญ่จะตอบว่าเป็นผู้หญิงที่มีสถานะ 3นะคะ คุณคิดว่าโออิรันมีความสำคัญในด้านใดบ้าง ส่วนใหญ่ตอบทางด้านวัฒนธรรมและด้านศิลปะการแสดงค่ะ
เดี๋ยวมานะไปถ่ายรูปก่อน
4ในความเห็นของโออิรันเปรียบเสมือนกับอะไรในสังคมปัจจุบันคะ ส่วนใหญ่จะตอบว่าบุคคลที่มีสถานะทางการเมืองนะคะ แต่จริงๆแล้วต้องตอบว่านักแสดงหรือนักร้องค่ะ
แก
5คุณรู้จักคำว่าโออิรันจากที่ไหน ส่วนใหญ่จะตอบว่าหนังสือค่ะ 6คุณชอบโออิรันในด้านใด ส่วนใหญ่ตอบว่าด้านการใช้เครื่องแต่งกายค่ะ และการเป็นบุคคลที่มีบุคลิกที่หยิ่งในศักดิ์ศรี 7นะคะ คุณคิดว่าควรมีการอนุรักษ์ประเพณีของโออิรันในรูปแบบใด ส่วนใหญ่จะตอบว่าสืบทอดต่อๆมาค่ะ